ครับความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงนี้ยังคงอยู่ในช่วงของการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในที่ประชุมส่วนวาระการประชุมที่น่าสนใจในวันนี้นะครับอยู่ที่เรื่องการพิจารณาแพ็กเกจของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนครับ โดยบรรยากาศความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ได้เป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีที่ตึกบัญชาการ1ทำเนียบรัฐบาลโดยมีคณะรัฐมนตรีตลอดจนผู้บริหารระดับสูงที่เกี่ยวข้องเดินทางเข้ามาร่วมการประชุมในวันนี้อย่างพร้อมเพรียง อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้มีหลายเรื่องที่น่าสนใจอาทิทางกระทรวงและหน่วยงานต่างๆนะครับจะมีการนำเสนอแพ็กเกจของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนเช่นกระทรวงพาณิชย์จะเสนอให้พิจารณาโครงการลดราคาสินค้าเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนที่จะลดราคาสินค้าในห้างสรรพสินค้าห้างค้าปลีกและร้านค้าสะดวกซื้อที่เข้าร่วมโครงการกว่า 10,000 สาขาทั่วประเทศในระหว่างวันที่ 24-30 ธันวาคมนี้ขณะที่กรมทรัพย์สินทางปัญญาจะจัดทำกิจกรรม Mobile Unit หรือรถเคลื่อนที่นะครับเพื่อไปรับจดทะเบียนทรัพย์สินทางปัญญาให้กับประชาชน ขณะที่กระทรวงการคลังนะครับได้เตรียมนำเสนอของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนจำนวน 6 มาตรการอาทิ 1. การลดภาษีสำหรับผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดเล็กหรือ SME นะครับ 2. การจัดตั้งกองทุนร่วมลงทุน 3. นาโนไฟแนนซ์ที่เปิดโอกาสให้ภาคเอกชนนะครับขออนุญาตตั้งนิติบุคคลเพื่อปล่อยกู้ให้กับประชาชนในวงเงินปล่อยกู้ไม่เกิน 100,000 ถึง 120,000 บาทคิดอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน 36% ต่อปี 4. การจัดตั้งกองทุนการออมแห่งชาติ 5. การออกพันธบัตรออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงโดยสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะวงเงิน 100,000 ล้านบาทและ 6 มาตรการของแบงก์รัฐเป็นต้นครับ ส่วนวาระการประชุมอื่นๆที่น่าสนใจนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะมีการนำเสนอโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำร่วมกับ 6 ธนาคารพาณิชย์เพื่อช่วยเหลือโรงงานแปรรูปยางพาราในรูปแบบสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนให้แก่ผู้ประกอบการยางและสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับและหากมีมติเห็นชอบก็จะสามารถปล่อยกู้ได้ทันทีภายในสัปดาห์หน้านอกจากนี้คาดว่าจะมีการพิจารณาข้อเสนอแนะในการจัดเก็บภาษีโรงเรียนสอนกวดวิชาที่มีลักษณะเป็นการประกอบธุรกิจด้วยครับ ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงนี้ครับนันทวัฒน์ทัพเคลียวถ่ายภาพนำพลเยนสาทีมข่าว INN รายงานจากทำเนียบรัฐบาลครับ